โอ้ยก็ เจอกันอีกแล้วนะครับ กลางดึกในคืนที่แมนยูเตะนะครับ แฟนแมนยูหลายคนนะ ผมคิดว่านะ ก็น่าจะอารมณ์เดียวกับผมนั่นแหละ ก็คือ ถึงบอลมันเราจะชนะนะ แต่ก็ยังแบบ ตึงๆอ่ะ แล้วก็แบบดูไปเซ็งไป พลาดแบบไม่น่าพลาดบ้างอย่างเงี้ย เจออีกแล้วเป็นทุกนัดเลย อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับ แฟนแมนยูอย่างเราๆนะครับ เพราะว่าทีมเราชนะ 2-1 นะ ในบอลยูโรปาลีกนะครับ ก็ส่งให้ขึ้นไปอันดับที่ 5 แล้ว อยู่ในกลุ่ม 8 ทีมที่เข้ารอบนะครับ ก็วันนี้แมนยูเจอกับที่ดูชื่อผมยังต้องดูอ่ะ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ วิกตอเรียพันเซ่นนะครับ ทีมจากเช็กนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอันดับคะแนนเขาอยู่อันดับที่ 2 นะครับ แต่ว่าเรื่องของชื่อชั้นนะ แล้วก็มูลค่านักเตะเนี่ยคนละเรื่องกับแมนยูเลย แมนยูนะครับในวันนี้นะมาแผนเดิมครับ ก็เป็น 3-4-2-1 นะ เดี๋ยวผมไล่ทีละตัวเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เริ่มจากโอนาน่าก่อนเลยนะ ที่ผมเห็นเนี่ยคือผมพูดจริงนะ ไอ้ช็อตที่เขาพลาดเนี่ยผมแบบอู้ทุเรศสายตามากเลย ไม่น่าจะพลาดง่ายๆแบบเนี้ย ผมมองว่ามันทำให้ทีมเสียขวัญกำลังใจง่าย คือผู้เล่นที่แบบตั้งใจเล่นอย่างเงี้ย มาเจอช็อตเนี้ยเซ็งกันทุกคนเลยนะ กำลังใจก็ห่อเหี่ยว โอ้ย อันนี้ โอนาน่าเนี่ยผมต้องบอกกันเลยนะว่าผมเสียวตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ต้นเกมมาเนี่ย ลูกเปิดแต่ละลูกอ่ะ โอ้โห ลุ้นทุกลูก มีออกมาพลาดด้วยนะ ที่ผมเห็นน่ะ วันเนี้ย โอนาน่าพลาดจริงนะ แต่ว่ากองหลังเราอ่ะไม่พลาดเลยนะ ผมว่าแทบไม่พลาดเลยอ่ะ ทั้งมาร์ติเนส ทั้งเดอลิก แล้วก็มัสลาวีนะ ผมว่า ไม่พลาดเลยอ่ะเนี่ยเล่นดีมาก 3 คนเนี้ยอยู่เลยอ๋อแล้วก็คาเซเมโร่อีกตัวหนึ่งเขาจะอยู่กับบูโน่เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ชัดเจนคือบูโน่เป็นตัวบุกนะตัวรุก ส่วนคาเซเมโร่ก็เป็นตัวรับใช่ไหมเนี่ย4ตัวแล้วกันอ่ะคาเซเมโร่ มาร์ติเนส เดลิก แล้วก็มัสลาวีนะครับ อันเนี้ย4ตัวเนี้ยเล่นดีมาก แต่ว่าด้วยอาจจะเป็นที่ชื่อชั้นของทีมด้วยนะ ที่แบบว่าเขาบุกมาอย่างเงี้ยเขาเจาะไม่ได้เข้าหรอก เหมือนการครองบอลเขายังไม่ค่อยดี ถ้าสังเกตนะ ทีมเราอะแย่ๆขาไปบอลเขาก็หลุดจากเท้าเขาละ อันนี้ผมว่าเขาสกัดค่อนข้างง่ายนะ เมื่อกี้พูดเรื่องบูโน่นะ บูโน่เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า เป็นหัวใจของเราเลยนะ เพราะว่าเกมเนี้ยเปลี่ยนตัว 5 ตัว แต่บูโน่คือหนึ่งในคนที่เป็นเกมรุกนะ แต่ว่าไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะ เนี่ยบูโน่มีบูโน่กับอามัดเองเนี่ยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือบูโน่เนี่ยผมเห็นทั้งเกมเลยนะ วันนี้ผมให้บูโน่เนี่ยเป็นวันที่ แทบจะ top form ที่สุดของเขาเลย เพราะเขามีประโยชน์มากทั้งเกมรับทั้งลูกขยันนะ แล้วก็เกมบุก เปลี่ยนจากรับกลายเป็นรุกเนี่ยต้องให้เขาเลย หลายๆลูกก็มาจากเขานะ ทีนี้ก็มาทางขวาบ้างก็จะเป็นดาโลนะ ดาโลผมว่า รอบนี้ดีนะ เขาไม่ได้ ไม่ผิดพลาดอะไรมากนะ แต่ว่าเรื่องเกมบุกอะ ก็ยังเป็นจุดอ่อนของเขาเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องความเร็วสปีดต้นเนี่ยต้องยกให้เขา แล้วก็มาทางซ้ายก็จะเป็นมาเลเซีย ไอ้มาเลเซียเนี่ยผมว่า เป็นพื้นฐานกลางๆนะ ไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามาก จะบุกก็บุกไม่ค่อยได้ จะเร็วก็เร็ว ก็ไม่เร็วนะ ตัวเขาเล็กๆอ่ะเหมือนต้องวิ่งเร็วแต่สุดท้ายผมเห็นนะโดนกระชากหลุดตลอดเลย แล้วก็ เหมือนแบบปรับเวอร์ชั่นมาใหม่จะเป็นแบบกล้ามปึกๆใช่ไหม เขาน่าจะแข็งหน่อย แต่ทีนี้ ตอนเบียดตอนเบิร์ดก็เบียดสู้เขาไม่ค่อยได้อะดังนั้นผมมองว่ากลางๆเลยตัวเนี้ย แล้วก็กระเถิบขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น อามัดดิยาโลเนี่ย อามัดดิยาโลคืออีกหนึ่งในตัวบุกที่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะ ผมบอกให้เนี่ย อามัด บูโน่เนี่ยโหสุด ผมบอกเลย2ตัวนี้เล่นกันสุดยอด ไออามัดเนี่ยลูกขยัน ผมให้11เต็ม10เลยอะโหต้องยอมเขานะ อันเนี้ยจริงๆวันนี้ผมลุ้นให้เขาได้ยิงประตูด้วยซ้ำสงสารเขาแล้วแบบมาเจอเพื่อนเล่นกันแบบเนี้ย แต่เขาก็ยังเล่นแบบเต็มที่อ่ะ ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมอ่ะวิ่งกระจุย โอ้ผมให้ใจเขาเลยอันเนี้ย อามัดนี่ผมคิดว่าเป็นทองคำในโคลนตมเลยนะ <laughs> แล้วทีนี้ก็เป็นแรดฟอร์ดบ้างละ แรดฟอร์ดนี่ผมถือว่าเล่นไม่ดีนะวันเนี้ย จับบอลก็ไม่ได้ จ่ายบอลก็ไม่ดี เลี้ยงบอลก็ไม่ผ่าน ยิงก็ไม่ได้ โอ้ผมว่าแย่ ช่วงเนี้ย ผมว่าแรดฟอร์ดเขารับการกดดันสูง แล้วก็เห็นกล้องชอบจับไปที่เขานะ ก็ช่วงนี้เป็นข่าวอยู่นะ ที่จะว่าจะปล่อยตัวถูกไหม ถือว่าแรดฟอร์ดผมว่าแย่ แรดฟอร์ดไม่โอเลย แล้วทีนี้มาถึงกองหน้าตัวเป้าบ้างเป็นจันดู จันดูนี่ผมมองว่า จริงๆจันดูเนี่ยแผนเขาน่ะ ไม่ใช่ว่าจะส่งมาแบบว่าเพื่อยิงโดยเฉพาะนะ ถ้าสังเกตนะ จันดูเนี่ยจะเป็นตัวพักบอลนะครับ จะเป็นตัวพักบอลก่อนเลย แล้วทีนี้พอพักบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย อามัดกับแรดฟอร์ดจะสอดขึ้นไปถูกไหม พอพักบอลเสร็จปุ๊บ ไอ้จันดูเนี่ยจะมีหน้าที่แทงบอลไปให้เพื่อน แต่ทีนี้จันดูเนี่ย <laughs> ปัญหาส่วนตัวก็คือจับบอลไม่อยู่อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจับบอลแล้วมันหลุดบ้าง พันแข้งพันขาบ้าง หรือมันจังหวะมันช้าไปบ้าง แล้ว เนี่ยมันทำให้เล่นไม่ได้ไง พอตัวจ่ายช้าแล้วหน้าแทงไปแล้วเนี่ย แล้วทำไงต่อทีเนี้ย ก็ติด เขาก็เข้ามาชาร์จ เสียบอล ก็โดนสวนไป ไอ้ทีมนี้สวนบอลน่ากลัวด้วยนะ นี่ขนาดทีมเขาไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะ แต่สวนมาทีนี่ โอ้โห ได้ลุ้นเลย เรื่องรูปเกมบ้างเนาะ ทั้งสองทีมอ่ะ ไม่ได้ต่อบอลกันแม่นยำขนาดนั้นอ่ะ เหมือนกันเลยครับ คือเลี้ยงบอลกันไปก็สกัดกันไปพันแข้งพันขา แล้วก็เสียบอลกัน โต้กันไปโต้กันมา ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ จะมีก็แต่ทีมเขาเนี่ยแหละ ที่มาโจมตีเราแล้วก็แบบเล่นความผิดพลาดของเราอ่ะ แต่ว่าพอจบครึ่งแรกก็ 0-0 ไง ไม่เป็นไร ทีนี้ผมมาลุ้นครึ่งหลังว่า อโมรินน่ะ เขาจะแก้ไขเกมยังไง เปิดมาปุ๊บเนี่ย ครึ่งหลังนะ ตัวเหมือนเดิมเป๊ะเลย ก็คิดละเขาคงอาจจะไปจูนอะไรกันมา สุดท้ายผมเห็นเขาปล่อยเล่นเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ต่างเลย จนกระทั่งนาทีที่ประมาณช่วง 60 อ่ะเขาเปลี่ยนเซิร์กซี่ ออกแล้วก็เอาฮอยลุนเข้ามา แล้วหลังจากนั้นก็อีกแป๊บนึงเขาก็เปลี่ยน แรชฟอร์ดออก เพราะว่าแรชฟอร์ดทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เอาเมสันเมาส์มาเพื่อเอาไว้แบบจ่ายบอลแทนถูกไหม แล้วอีกคนก็จะเป็น เดอะหมุนนะแอนโทนีทีนี้เอาลงมามาเลเซีย เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ไม่ต่างกันเลย ผมว่าไม่ต่างกันเลย สองตัวนี้เปลี่ยนปุ๊บบอลกระเตื้องขึ้นนะ บอลโอเคขึ้นเลย เพราะว่าเปลี่ยนแล้วไง จากเดิมมาเซิร์ซี่จะเหมือนจะเป็นตัวรับบอลแล้วแทงอย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้ฮอยลุนมามันมีความสามารถแบบหน้าเป้าด้วย ทีนี้ก็จะเป็นพวกเมาส์อย่างเงี้ยบูโน่อย่างเงี้ยอามัดเงี้ยป้อนละ ป้อนให้ฮอยลุนละ มีช็อตที่แบบฮอยลุนเข้าชาร์จด้วยนะ แล้วก็เกือบได้ประตูเห็นไหม เพราะว่ามีความหวือหวามากขึ้น อย่างลูกแรกที่เราได้ใช่ไหม ก็ลูกขยันของบูโน่ครับ เสียบอล แล้วก็พยายามไปเอามาจนได้ฟาวล์อ่ะ แล้วก็รีบเล่นเร็วจนเราได้เปรียบ แล้วส่งให้ใครรู้ไหม ส่งให้อามัด เดียโร่ อามัดเดียโร่นี่ก็ตะบันไปเลยครับ พยายามลัดเลาะไปจนกระทั่ง ยิงไปแล้วก็กระดอนไปหาฮอยลุน ฮอยลุนก็เอ้า ยกขานิดนึงก็บอลเข้าแล้ว เนี่ยลูกขยันของอามัดเลยนะ กับบูโน่นะ top form วันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีนะ ดีขึ้นนะก็คือมันดีขึ้นจากครึ่งแรกเยอะเลย ทีนี้ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะเกมบุกของเราก็ดีขึ้นนะ เหมือนมันคึกขึ้นนะแล้วก็จะมีจุดเปลี่ยนอีกอันนึงก็คือการเปลี่ยนตัวในช่วงนาทีที่ 80 เนี่ยจะมีตัวลงมา2ตัวเลยนะเขาเปลี่ยนกันนาโชลงมาแทนนะ กันนาโชเนี่ยลงมาแทนดาโล อย่างที่บอกไปอ่ะ มีดีที่ความเร็วนะ ลูกขยันความเร็ว แต่ว่าเรื่องเกมบุก ผมว่าการจ่ายบอลอะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้เรื่อง ไม่เหมาะกับเกมที่เราอยากได้ประตูถูกไหมทีนี้ก็เล่นเอากันนาโชมา กานาโชกับอีกคนนึงก็อูกาเต้ก็จะมาแทน คาเซเมโร่เพราะว่าคาเซเมโร่ ก็แบบวิ่งไม่ค่อยไหวละเหนื่อยกันละแมนยูเนี่ยเขาเตะบ่อยนะเตะหนักเตะหลายแมตช์ติดต่อกันอันนี้ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ แล้วก็เดินทางไกลอีกอ่ะ พอเปลี่ยนมาปุ๊บก็เกมดีขึ้นไปอีกเพราะว่าพอดาโลออกพอคาเซโชลงมาเกมมันก็หวือหวาขึ้นไงแล้วเราก็บุกดีขึ้นเรื่อยๆเลยจนเขาแทบไม่บุกเราเลยนะก็อูกาเต้เนี่ยงานน้อยมากเลยนะลงมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นว่าเขาทำอะไรมากเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าเราบุกยับเลย ทีนี้ก็เราจะมาได้ประตูตอนนาทีที่87อันนี้ต้องชมตั้งแต่ บูโน่ทำเกมมา จนกระทั่งมาเปิดให้ไอ้ฮอยลุนยิงอ่ะสิ่งที่ผมเห็น ของมันในวันนี้นะผมมองว่าเราโชคดีที่ชนะมา 2-1 นะแล้วก็ที่ผมเห็นอีกอันนึงก็คือกองกลางเราอ่ะคือเกมการต่อบอลของทีมเราอ่ะ ผมว่ามันไม่มีตัวต่อบอลอ่ะผู้บรรยายบอกหลายครั้งมากไม่มีใครมารับบอลไม่มีใครมารับบอลเกมบุกของเราถ้าสังเกตนะ มันจะออกซ้ายออกขวาหมด จะไม่มีการเจาะต่อบอลชิ่งตรงกลางให้ยกตัวอย่างบาซ่าแล้วกัน ถ้าเป็นยุคอิเนียสตาบุสเกตแชบี้จะชัดเลย อันนี้คือหัวใจ ของเรามีแค่ตัวรับ แล้วก็บูโน่ตัวหนึ่งที่เป็นเอาไว้แต่งคนเดียวแล้วเปิดจ่ายถูกไหมแต่จะไม่ได้มีการมาชิ่งกันสอดประสานกันอะ ดังนั้นเกมบุกเราจะมีแค่มิติเดียวก็คือออกซ้ายออกขวาแล้วปาดเข้ากลางหรือตัดเข้ากลางแค่นั้นแล้วมันทำให้เราไม่มีการแบบต่อบอลที่ดีอ่ะ ทั้งจากหลังมากลางจากกลางไปหน้าอย่างเงี้ย มันก็ขาดไปเลยดังนั้นทีมนู้นอ่ะเขาจะรับแค่ซ้ายขวาทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะตั้งเกมรับเราง่ายมากเลย อันนี้ผมว่าต้องปรับปรุงนะเรื่องเนี้ยแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ผมถือว่าเป็นประโยชน์กับเราก็คือเราได้เห็น แบบแทบจะเปรียบเทียบรายตัวเลยนะอย่างเซิร์กซี่อยู่กับฮอยลุนอยู่เป็นยังไง อามัดบูโน่วันนี้เป็นยังไง แล้วก็บทเรียนราคาแพงของอมรินก็คือแมตช์ที่แล้วก็เปลี่ยน บูโน่ออกถ้าสังเกตนะแมตช์เนี้ยเขาไม่เปลี่ยนเลย เพราะเขารู้แล้วว่าบูโน่เนี่ยคือหัวใจของทีมเลย แล้วก็การเปลี่ยนตัวของอมรินรอบเนี้ย ผมมองว่าได้ผลนะก็คือเป็นทำให้ได้ประตูมาทั้ง2ประตูแล้วก็คว้าแต้มมาได้นะจะเห็นแล้วว่าถ้าเกิดอมรินเนี่ย ซื้อตัวในที่เขาชอบได้อะพอมีตัวที่เขาสามารถเอามาใช้ได้อยากใช้ในตำแหน่งที่เขาต้องการได้อะก็จะทำให้ทีมดีขึ้นนะครับทีนี้มาเรื่องของแมตช์ต่อไปของแมนยูบ้างทีนี้เป็นพรีเมียร์ลีกแล้ววันอาทิตย์เนี่ย ก็จะไปเจอแมนซีโอ้โหอีก3วันนะเตะอีกแล้วแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเตะในบ้านเขาด้วยนะ ผมมองว่ายังไงก็ยับนะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดกองหลังเราดีแบบเนี้ย เล่นได้แบบวันเนี้ยผมว่ามีลุ้นนะมีลุ้นที่จะยันเสมอได้ซ้ำนะ เสมอได้ดีไม่ดีถ้าโชคดีก็ชนะไปเลยลูกนึงแต่ผมว่ายากว่ะยากมาก <laughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับแมตช์หน้านะครับเด็กผีอย่างเราก็จะได้แฮปปี้บื้อชื่นสักทีเนาะแล้วก็จะได้มีที่ยืนบนพรีเมียร์ลีกสักที <laughs> อยากขึ้นไปอันดับ4เร็วๆแล้วเกินละ โอเคครับก็วันนี้ก็คงจะมาระบายเท่านี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลผมเองนะ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรมากนะครับส่วนถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับงั้นวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนครับ